สวัสดีค่ะ coachsaikonnokkrop นะคะ เป็นไงบ้างคะ ช่วงนี้ทุกคนก็อาจจะดูเหนื่อยๆ เครียดๆ กับภาวะโรคระบาดโควิด สิบเก้า กันนะคะ แต่ก็ยังไงก็อย่าท้อนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เราแค่ประเทศเดียวที่เราเจอวิกฤตนี้ทั่วโลกเลยค่ะ เราไม่ได้โดดเดี่ยว เราไม่ได้ประสบปัญหาแต่เพียงผู้เดียว ทุกคนเครียด ทุกคนเบื่อหน่าย ทุกคนท้อ ธุรกิจแต่ละธุรกิจก็บางธุรกิจก็อาจจะต้องปิดตัวลงนะคะ ทุกคนหลายคนหลายคนก็อาจจะอืมไม่มีงานนะคะ แต่ก็อยากจะให้กำลังใจว่าในวิกฤตมันจะมีโอกาสเสมอนะคะ หลายๆกูรูก็ได้กล่าวไว้ว่าได้บอกกับทุกๆคนเลยค่ะว่าทุกคนต้องมีสติ ทุกคนต้องมีสติ ทุกคนต้องมีการเรียนรู้ ทุกคนต้องพัฒนา เอ่อ มันมีอาชีพที่เราก็สามารถพัฒนาได้นะคะ ซึ่งไม่ต้องไปเจอกันอยู่บ้านเพื่อชาติ ตอนนี้เนี่ยตัวสายเองก็อยู่บ้านเพื่อชาติค่ะ ก็เลยมาส่งความคิดถึงหาทุกๆคนนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจ อยากให้ทุกคนมีสติ การที่มีสติเนี่ย หลายๆคนบอกว่าก็มีสติอะ ฟังใครๆก็บอกว่าตั้งสติ ตั้งสติ แต่ไม่รู้ว่าจะตั้งยังไง ใช่ไหมคะ ตั้งสติ คำว่าสติเนี่ยรู้กันทุกคนเลยค่ะ แต่มันทำยากจังเลย ยากไหมคะ มีสติอะ นั่งตั้งสติ อืม พอฟังแบบนี้แล้ว อ่ะ ไปสวดมนต์ สวดมนต์ได้ไหม บางคนสวดมนต์สามจบยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แค่นั่งสมาธิสองนาทีเนี่ย หลับตาก็จริง แต่ใจเนี่ย อื้อหือ ไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้เนาะ คือคิดถึงค่าเช่าบ้าน ค่าร้าน ค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนบัตร ค่า โอ้โห แค่ แค่คิดถึงเรื่องแบบนี้เนี่ย สติก็ไม่อยู่กับตัวแล้วค่ะ คือคำว่าสติเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆ หลายๆท่านนะคะ ได้กล่าวไว้ หรือได้แนะนำไว้เนี่ย เป็นเรื่องที่ถูกต้อง คือทุกคนเจอวิกฤตแบบเนี้ย ทุกคนเดือดร้อนหมด ทุกคนผลกระทบหมด ไม่ว่า อ่า จะเป็นพนักงานลูกจ้าง เอ่อ เจ้าของกิจการ ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ โดนหมดทั้งนั้นเลยค่ะ สติในที่นี้เนี่ย อย่างที่หนึ่งนะคะ สำหรับตัวสายที่ เอ่อ นำมาใช้กับตัวเอง แล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ใน เอ่อ ในคลิปนี้นะคะว่า การมีสติเนี่ย วันนี้เราจิตตกถูกไหมคะ ทำยังไงอะ อยู่คนเดียวก็จิตตกอยู่แล้ว อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆ หรือในบ้านตัวเองก็ไม่แทบจะไม่ได้แบบ มันมีความเครียดถูกไหมคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ที่สายอยากจะแนะนำคือเวลาเราจิตตกเนี่ย ถ้าให้เราเลือกโทรหาคนที่เขามีทัศนคติที่บวก เราตกแล้วนะ อย่าไปโทรหาคนที่ ลบ หรือเขาจิตตกมากกว่าเรา ให้เลือกหาโทรหาคนที่เขามีทัศนคติที่บวก เขาจะช่วยเรา เตือนเราพูดคุยในทางบวกให้เรา รู้สึกว่าเรามีสติเราอาจจะมีทางออก วันนี้เราอยู่คนเดียวนะคะ ในห้องสี่เหลี่ยมๆ หรือเรามีปัญหาของเราแค่เนี้ย แต่ถ้าเกิดพอเราโทรไปหาเขา หรือไปพูดไปคุยกับคนที่เขามีทัศนคติที่บวกเนี่ยค่ะ เขาอาจจะมุมมองมีแง่คิดดีๆ มีข้อเสนอแนะที่ดีๆ ให้กับเรา ทางตันมันอาจจะไม่ใช่ทางตันสำหรับใครคนอื่นก็ได้ ทางตันสำหรับเราอาจจะไม่ใช่ทางตันสำหรับคนอื่นก็ได้ ใช่ไหมคะ เลือกที่จะปรึกษาคนที่มีทัศนคติก่อน สำหรับสายคิดว่าเป็นทางออกที่ดี เลือกคุยกับคนที่บวก มีพลังบวก แล้วทุกอย่างมันจะมีทางออกเสมอนะคะ ปัญหามีไว้ให้แก้นะคะ บทพิสูจน์ของชีวิต นี่คือโรคร้ายเนี่ย เป็นบทพิสูจน์ของชีวิตของเราเนี่ย หนึ่งบทนะคะ มนุษย์เนี่ยแปลกมากนะคะ จะตกใจอยู่แป๊บหนึ่ง สือสิ่งที่มีชีวิตอะค่ะ เขาจะเรียนรู้ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เราเจอสถานการณ์แบบนี้เดือนแรกเราอาจจะตกใจช็อกว่าจะทำยังไง แต่พอเดือนต่อๆไป ตัวเราเองเราจะเริ่มเกิดการเรียนรู้และพัฒนา แล้วอยู่กับมันได้ อยากจะฝากให้กำลังใจนะคะ ทุกๆท่านนะคะว่า ท้อได้ไหม ได้ค่ะ เหนื่อยได้ไหม ได้ค่ะ เครียดได้ไหม ได้ค่ะ แต่อย่าเครียดนานนะคะ เครียด ถ้าคุณเครียดแล้ว ปัญหาของคุณคลี่คลายลง ค่อยเครียดค่ะ แต่ถ้าเกิดเครียดแล้วปัญหาไม่คลี่คลายลง พัก หยุดพักของความเครียด แล้วหาวิธีกันดีกว่าค่ะ ถ้าคิดคนเดียวไม่ได้ ให้หาคนช่วยคิดที่คุณคิดว่าเขาช่วยคุณได้ นั่นคือทางออกค่ะ สู้ๆนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด ขอให้ประเทศไทย คุณหมอพยาบาลหรือหน่วยงานที่ทุ่มเทแรงใจ แรงกายแรงใจนะคะ เสียสละช่วยประชาชนคนไทยทุกๆท่านนะคะ ขอให้ปลอดภัยจากพยัน พยันตรายจากโรคร้ายนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆกันนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ให้ด้วยนะ นะคะ ขอบคุณค่ะ